วันนี้จะมาแบ่งปันโน้ตย่อเกี่ยวกับคัมภีร์อภัยสันตาที่ได้ทำไว้นะคะ คัมภีร์อภัยสันตาได้กล่าวถึงโรคที่เกี่ยวกับตา 21 จำพวก ซึ่งมันเยอะมากเลยนะคะ ก็เลยทำเป็นคำย่อๆเอาไว้ให้จำชื่อให้ได้ก่อน เราจะเริ่มด้วยการแบ่งตามตำแหน่งที่เกิดโรคก็คือ 1 เกิดที่ตาดำ 2 เกิดที่ตาขาว และ 3 เกิดจากสาเหตุอื่นๆนะคะ มาเริ่มจากโรคที่เกิดในตาดำมี 13 ชื่อนะคะ เราจะท่อง 13 ชื่อให้ฟังต่อเนื่องกันไปก่อนแล้วค่อยมาอธิบายชื่อเต็มทีหลังนะคะ ทั้ง 13 ชื่อนี้เป็นโรคต้อ 13 จำพวกนะคะ เริ่มจากจกแก้วสลักเกวียน จก 1 จก 7 ลิ้นนัก เนื้อลาย หินหูด ดูดสีผึ้ง นึ่งข้าว กับเกลือ เหลือหมอก 3 หมอก 1 สำหรับชื่อเต็มๆของต้อที่ 1 นะคะ จกแก้วสลักเกวียน ก็มาจาก 1 ต้อกระจก ต้อแก้ว ต้อสลัก และต้อกงเกวียนค่ะ อันที่ 2 จก 1 ก็คือต้อกระจก อันที่ 3 จก 7 ก็คือต้อกระจก 7 ประการ อันที่ 4 ลิ้นนักก็คือต้อลิ้นสุนัข อันที่ 5 เนื้อก็คือต้อเนื้อ อันที่ 6 ลายก็คือต้อลาย อันที่ 7 หินก็คือต้อหิน อันที่ 8 หูดก็คือต้อหูด อันที่ 9 ดูดสีผึ้ง ดูดนี่ก็คือแค่คำคล้องนะคะ มาจากต้อสีผึ้ง อันที่ 10 นึ่งข้าว ก็มาจากต้อข้าวสาร อันที่ 11 กับเกลือก็คือต้อมะเกลือ อันที่ 12 หมอก 3 ก็คือต้อหมอก 3 อย่าง อันที่ 13 หมอก 1 ก็คือต้อหมอก ต่อไปคือโรคตาที่เกิดในตาขาวนะคะ มี 6 ชื่อ เริ่มจาก วา แวว หวี ฝี ไฟ นั่นแน่ หอย ต่อไปก็เป็นชื่อเต็มของโรคต้อที่เกิดในตาขาวนะคะ วา ก็คือต้อวาโย แวว ก็คือต้อแววนกยูง หวีหรือฝีก็คือต้อฝี ไฟก็คือต้อไฟ นั่นแน่ก็คือต้อแนะ หอยก็คือต้อก้นหอย ผ่านไปแล้ว 19 ชื่อนะคะ คือต้อที่เกิดในตาดำ 13 และต้อที่เกิดในตาขาว 6 เป็น 19 ก็ยังเหลืออีก 2 ต้อนะคะ ที่เกิดจากสาเหตุอื่นๆ ก็คือ 1 เกิดเพราะริดสีดวง 2 เกิดเพราะกำเดา ก็ครบแล้ว 21 ชื่อนะคะ ต่อไปก็เป็นชื่อของต้อกระจก 7 ประการที่เกิดในตาดำนะคะ แบ่งออกเป็น 2 พวก คือ 1 มีชื่อเป็นสีกับ 2 มีชื่อเป็นสัตว์นะคะ มีชื่อเป็นสีมี 4 พวกก็คือปลอด ขาว แดง นิล ส่วนมีชื่อเป็นสัตว์ก็มี 3 พวกก็คือ ยูง ห้อย เบี้ย ต่อไปมาฟังคำอธิบายที่มีชื่อเป็นสีนะคะ ปลอดก็คือต้อกระจกปลอด ขาวก็คือต้อกระจกขาว แดงก็คือต้อกระจกแดง นิลก็คือต้อนิลกระจก ส่วนที่มีชื่อเป็นสัตว์ ยูง ห้อยเบี้ย ก็มาจาก 1 ต้อกระจกนกยูง 2 ต้อกระจกหิ่งห้อย 3 ต้อกระจกหลังเบี้ยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีต้อหมอก 3 อย่างที่เกิดในตาดำซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนต่างๆนะคะ ก็จะจำเป็น 1-4 เสม 5-8 โล 9-12 เดา คราวนี้ 1-4 เสมนะคะ ก็คือต้อที่เกิดเพื่อเสมหะในเดือนที่ 1 2 3 4 5-8 โลก็คือต้อที่เกิดเพื่อโลหิตในเดือน 5 6 7 8 9-12 เดาก็คือต้อที่เกิดเพื่อกำเดาในเดือน 9 10 11 12 ค่ะ ทีนี้ก็จะมาท่องทั้งหมดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งส่งท้ายนะคะ คือจกแก้วสลักเกวียน จก 1 จก 7 ลิ้นนัก เนื้อ ลาย หิน หูด ดูดสีผึ้ง นึ่งข้าว กับเกลือ เหลือหมอก 3 หมอก 1 อันนี้คือต้อที่เกิดในตาดำ 13 ชื่อนะคะ ต่อไปตาขาว 6 ชื่อ วา แวว หวี ฝี ไฟ นั่นแน่ หอย ต่อไปก็ที่เกิดจากสาเหตุอื่นๆอีก 2 นะคะ ริดสีดวง กำเดา ต่อไปก็จะท่องรวมยาวหมดเลยทั้ง 21 ชื่อนะคะ จก แก้ว สลักเกวียน จก 1 จก 7 ลิ้นนัก เนื้อ ลาย หิน หูด ดูดสีผึ้ง นึ่งข้าว กับเกลือ เหลือหมอก 3 หมอก 1 วา แวว หวี ฝี ไฟ นั่นแน่ หอย ริดสีดวง กำเดา